สวัสดีครับคุณผู้ชม Sport Club สำหรับคนรักกีฬาวันนี้พาไปชมไฮไลท์ฟุตบอลบุนเดสลีกาครับ เกมระหว่างฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก มาดูจังหวะทำเกมของฮอฟเฟนไฮม์ครับ บอลจ่ายมาให้คามาริชไหลต่อให้เราครับ มองไปที่เสาสองผ่านไปหน้าประตูแล้วก็เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเจ้าถิ่นออกนำในนาทีที่ สามสิบสอง จากเบลการ์ดเนอร์ครับ โอ้โห ลูกนี้ทำกันขึ้นมาสวยครับ เบลการ์ดเนอร์เข้ามาชาร์จครับ ไปที่เสาสองนอยเออร์ก็หลงทางเลยทีเดียวครับ มาดูจังหวะเตะมุมของบาเยิร์นมิวนิกบ้างครับ ช่วงท้ายครึ่งแรกครับ เปิดไปหน้าประตูแล้วก็เลวานดอฟสกี้โขกเข้าไปเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เอาจนได้ครับเลวาน แหมลูกนี้ ดูครับ คนเดียวโล่งๆครับ บอลมันผู้รักษาประตูของฮอฟเฟนไฮม์ก็พยายามเซฟแล้วครับแต่เอาไม่อยู่จริงๆครับ จบครึ่งแรกครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ กลับมาว่างกันต่อครึ่งหลังครับ จังหวะนี้ฮอฟเฟนไฮม์อ้าวพลาดครับกานาบี้ฉกบอลไปได้ครับเลี้ยงจี้เข้าไปในเขตโทษ แล้วก็กดด้วยขวาครับแหมบอลไปชนเสาสองครับโอ้โห เกือบได้ประตูขึ้นนำครับบาเยิร์นจังหวะนี้ ดูจังหวะของกานาบี้ยิงครับ ผู้รักษาประตูได้แค่เซฟด้วยสายตาครับ ยังไม่ได้ครับแหมจังหวะจังหวะนี้โชคไม่ดีครับ แล้วบาเยิร์นมาอีกแล้วครับ พาบอลขึ้นมาทำชิ่งกันซาเน่ซาเน่จ่ายออกมาข้ามบอลหลอกให้มุลเลอร์ครับมุลเลอร์เลี้ยงจี้ไปกดด้วยขวาครับ โอ้มุลเลอร์พยายามฟ้องครับว่าเหมือนข้ามเส้นไปแล้วครับ ดูภาพช้าครับ เหมือนจะโดนมือด้วยแต่แม่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ แล้วก็จบเกมครับ แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มครับ บาเยิร์นไม่ชนะมาสองเกมติดต่อกันแล้วครับนำดอร์ทมุนด์อยู่สิบคะแนนครับ ไปดูสรุปผลคู่อื่นที่น่าสนใจครับ ไฟบวกชนะวอล์ฟบวกไปสามประตูต่อสอง อูนิโอนเบอร์ลินเสมอกับสตุตการ์ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มึนเช่นกัดบักชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปสองประตูต่อศูนย์ครับ ขอบคุณคลิปไฮไลท์จาก พี พี ที วี เอช ดี นะครับ ชมกีฬามันๆแบบ World Class Sport ต้อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก และถ้าชอบคอนเทนต์กีฬาแบบนี้นะครับ ติดตามกันไว้เลยครับ Sport Club สำหรับคนรักกีฬาทุกๆช่องทางครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์จากพวกเราครับ